เต็นท์รถมือ 2 J33 Car Center ศูนย์รวมรถคุณภาพดีออกรถง่ายไม่ยุ่งยาก มาที่นี่เราดูแลครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นจัดไฟแนนซ์รีไฟแนนซ์หรือปิดบัญชีไฟแนนซ์รับประเมินราคารถให้ฟรี ออกรถกับเรามั่นใจได้พร้อมรับประกัน 6 เดือนหลังวันออกรถ เต็นท์รถมือ 2 J33 Car Center มี 2 สาขาบริการ สาขาจันทบุรี ตั้งอยู่ใกล้วัดหนองอ้อ ปากทางเข้าทางคู่ขนานขาเข้าเมือง และสาขาสอยดาว ตั้งอยู่ใกล้ปั๊มบางจากก่อนเข้าน้ำตกสอยดาว 500 เมตร คิดจะออกรถ นึกถึง J33 Car Center บริหารงานโดยพี่เอ โทรศัพท์ 062 781 9991 085 178 3333 พร้อมกันหรือยังกับการเปิดประสบการณ์ของการทานซีฟู้ดรูปแบบใหม่ มือเปิบทะเลถังจันทบุรี เมนูแนะนำทะเลถัง ใช้มือเพรียวๆช้อนส้อมไม่ต้อง พบกับซีฟู้ดดูดนิ้ว เจ้าเดียวเจ้าแรกในจันทบุรี วัตถุดิบสดใหม่ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นกุ้งแม่น้ำ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ ปูม้า พร้อมทั้งอาหารและเครื่องดื่มต่างๆอีกมากมาย ในบรรยากาศสบายๆชิลๆ มือเปิบทะเลถังจันทบุรีตั้งอยู่หลังตึก AIA ตะเคียนคู่ เข้าซอยมาประมาณ 100 เมตร เปิดบริการตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม มีบริการส่ง Delivery 9 โมงถึง 4 ทุ่ม การันตีรสชาติแปลกปาก ทานแบบแปลกมือ ที่มือเปิบทะเลถังจันทบุรี Facebook Fanpage มือเปิบทะเลถังจันทบุรี โทรศัพท์ 094 553 3369 094 553 3369 กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด อ่านสารเนื่องในวันทหารนาวิกโยธิน กรมการท่องเที่ยวจัดกิจกรรมรณรงค์ห้องน้ำสาธารณะเพื่อการท่องเที่ยว WCOK ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในข่าว My News สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าว My News ประจำวันพฤหัสบดีที่ 28 มิถุนายน 2561 นะครับ ทุกเรื่องที่คุณต้องรู้ทุกเรื่องที่คุณต้องฟังข่าวสารเมืองจันทร์ในรอบหนึ่งวันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ วันนี้เหมือนเดิมครับ กับกระผมอภิวัฒน์ติวคู่รับหน้าที่นำข่าวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในจังหวัดจันทบุรีนะครับมาเล่ากับท่านผู้ชมรับชมกันแบบนี้ทุกๆวันผ่านข่าว My News ทางช่อง My Cable แห่งนี้นะครับพบกันเป็นประจำทุกวันนะฮะเวลาประมาณ 20:15 น.ช่องหมายเลข 4 My Cable จันทบุรีครับท่านผู้ชมครับเริ่มต้นข่าวแรกของเราวันนี้นะครับกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนะครับได้มีการจัดพิธีอ่านสารเนื่องในวันทหารนาวิกโยธินและร่วมร้องเพลงมาร์ชราชนาวิกโยธินครับ ท่านผู้ชมครับที่สนามหญ้ากองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนะครับนาวาเอกมงคลประยูรสุขเสนาธิการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเป็นประธานในการอ่านสารเนื่องในวันทหารนาวิกโยธินโดยมีทหารชั้นผู้ใหญ่พร้อมด้วยทหารฝ่ายพลเรือนนะครับอำนวยการและก็กำลังพลในสังกัดกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดแถวรับฟังสาร บรรทุกจากผู้บัญชาการนะครับของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนะครับรวมถึงร่วมกันร้องเพลงมาร์ชราชนาวิกโยธินครับซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานทำนองเพลงพระราชนิพนธ์มาร์ชราชนาวิกโยธินเป็นเพลงประจำหน่วยทหารนาวิกโยธินเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2502 นะครับซึ่งถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ทหารนาวิกโยธินทุกนายครับซึ่งทหารนาวิกโยธินของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือในปัจจุบันนะครับมีภารกิจในการปฏิบัติการนะครับยุทธสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับการรบทางบกและก็การรบพิเศษการรักษาความปลอดภัยให้แก่ที่ตั้งหน่วยทหารกองทัพเรือณที่ตั้งปกติบนบกนะครับจัดเตรียมและฝึกอบรมกำลังนาวิกโยธินให้มีประสิทธิภาพพร้อมที่จะปฏิบัติตามภารกิจดำเนินการเกี่ยวกับวิทยาการของทหารนาวิกโยธินรวมทั้งปฏิบัติภารกิจอื่นๆตามที่กองทัพเรือจะมอบหมายโดยมีนะครับหน่วยระดับกองพลอยู่ที่กรมทหารราบที่ 1 อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีหน่วยรองนะครับได้แก่ระดับกรมและพันนะครับมีที่ตั้งอยู่ในอำเภอพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีจังหวัดระยองจังหวัดจันทบุรีจังหวัดสงขลารวมถึงจังหวัดนราธิวาสด้วยครับ ท่านผู้ชมครับพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมคณะครูและนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 48 จังหวัดจันทบุรีครับ เช้าวันนี้ครับท่านผู้ชมครับที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 48 อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีครับพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเดินทางมาตรวจเยี่ยมคณะครูและนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 48 จังหวัดจันทบุรีครับโดยมีนายวิจรัตน์ศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีและนางสุจิตราศรีนามนายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนางสุภาพรภาภักดีผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 48 และคณะครูรวมถึงนักเรียนให้การต้อนรับครับซึ่งโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 48 จังหวัดจันทบุรีครับเป็นโรงเรียนจัดการศึกษา แบบอยู่ประจำสำหรับเด็กด้อยโอกาส โดยจัดการศึกษาด้านวิชาการ และส่งเสริมอาชีพให้กับนักเรียน ในปีการศึกษา 2561 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 620 คน แบ่งเป็นระดับประถมนะครับจำนวน 197 คน มัธยมศึกษานะครับจำนวน 423 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 50 คน แบ่งเป็นข้าราชการครูจำนวน 35 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 2 คน พนักงานราชการจำนวน 1 คน พนักงานธุรการจำนวน 1 คนนะครับ แล้วก็ครูอัตราจ้าง 3 คน ลูกจ้างชั่วคราว 8 คน ได้รับรางวัลนะครับพระราชทานเกียรติบัตรส่วนพฤกษศาสตร์โรงเรียนขั้นที่ 1 โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และรางวัลสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารงานจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และชนะเลิศการประกวดผลงานด้านไอทีเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ โครงงานเครื่องคัดแยกผลมังคุด มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศ ตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม และรางวัลเหรียญทองแดง โครงงานระบบสมองกลฝังตัว ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาคกลางและภาคตะวันออกครั้งที่ 67 ประจำปีการศึกษา 2560 ครับ ท่านผู้ชมครับจังหวัดจันทบุรีร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดจันทบุรีจัดงานจันทบุรี Gem and Jewelry Fair 2018 ครั้งที่ 1 ครับ เราไปกันที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหอประชุมกระต่ายชั้นที่ 2 ครับได้มีการจัดงานจันทบุรี Gem and Jewelry Fair 2018 ครั้งแรกของการแสดงสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับ โดยมีนายวิทุรัตน์ศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติร่วมงานเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งภายในงานนะครับท่านผู้ชมครับจะพบกับสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับ จากผู้ประกอบการอัญมณีและเครื่องประดับจังหวัดจันทบุรีกว่า 80 ร้านค้า และกิจกรรมต่างๆ มากมายครับไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นโชว์อัญมณีโดยนางแบบกิติมศักดิ์การจัดนิทรรศการนะครับอัญมณีและเครื่องประดับจังหวัดจันทบุรี บริการคลินิกตรวจพลอยโดยสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ และการแสดงจากศิลปินชื่อดังนะครับพร้อมการบริการรถรางเชื่อมโยงเส้นทางสายอัญมณีเมืองจันทร์ครับซึ่งงานนะครับจะมีไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 1 กรกฎาคมนี้นะครับซึ่งงานดังกล่าวในครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมครับภายใต้ชื่อว่า Gem and Jewelry Fair ครั้งที่ 1 2018 นะครับเป็นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เพื่อการส่งเสริม และพัฒนาอุตสาหกรรมการค้าอัญมณีและเครื่องประดับจังหวัดจันทบุรี ให้บรรลุเป้าหมาย รวมถึงเพิ่มโอกาสและช่องทางการตลาด ส่งเสริมภาพลักษณ์รวมทั้งประชาสัมพันธ์ของดีเมืองจันทบุรี ให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและคนไทย ในพื้นที่ภูมิภาคต่างๆ ได้รู้จัก โดยมุ่งหวังนะครับให้อุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับของจังหวัดจันทบุรีขยายตัวเพิ่มมากขึ้น และเพื่อเพิ่มมูลค่าการจำหน่ายสินค้า และเครื่องประดับของจังหวัดจันทบุรีอีกด้วยครับ ท่านผู้ชมครับจิตอาสาอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะครับได้ร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทำความสะอาดกำแพงวัดและปรับปรุงภูมิทัศน์วัดทุ่งขนานครับ ท่านผู้ชมครับที่วัดทุ่งขนานตำบลทุ่งขนานอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะครับนายวิทุรัตน์ศรีนางผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำข้าราชการนะครับพร้อมด้วยประชาชนจิตอาสาในพื้นที่อำเภอสอยดาวรวมถึงนักเรียนโรงเรียนทุ่งขนานวิทยาคมร่วมกิจกรรมทำความสะอาดวัดทุ่งขนานวัดซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธในพื้นที่เฉลิมพระเกียรตินะครับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลเสริมสร้างความสามัคคีและความปรองดองสมานฉันท์เป็นการสละเวลาร่างกายและจิตใจเพื่อร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสาธารณะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะครับได้นำข้าราชการและประชาชนจิตอาสาร่วมกันทาสีกำแพงวัดปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบให้สวยงามเตรียมพร้อมเทศกาลเข้าพรรษาที่จะมาถึงในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับซึ่งโอกาสนี้นะครับจิตอาสาเนี่ยได้ร่วมกันทำอาหารเลี้ยงแก่ผู้ร่วมงานรวมถึงนักเรียนสร้างความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นให้กับชุมชนครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้นะครับคือข่าว My News ของเราประจำช่วงแรกนะครับพักกันสักครู่เดียวดีกว่าช่วงหน้ากลับมากับช่วงที่2ของข่าว My News ครับ
คุณคือใครในคลิปนี้ คนที่กลัว คนที่ตกใจ คนที่สนใจ คนที่เอาใจช่วย จะเป็นใครก็ไม่สำคัญ ตราบใดที่คนที่นอนอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่คนที่คนรัก แต่ถ้าเขาเป็นพ่อของคุณ เป็นแม่ของคุณ เป็นคนรักของคุณ เป็นลูกของคุณ
น้องดา น้องดาลูก
เป็นคนที่คุณ ไม่อยากให้เขาจากไปต่อหน้าต่อตา คุณ จะอยากเป็นใครในคลิปนี้ ถ้าคนที่นอนอยู่ตรงนั้น เป็นคนที่คุณรัก คุณจะมีเวลาเพียงแค่4 นาที เพื่อเร่งปั๊มหัวใจไม่ให้สมองขาดออกซิเจน และต้องทำอย่างต่อเนื่อง จนกว่าผู้ป่วยจะมีสติขึ้นมา ซึ่งต้องใช้กำลังอย่างมาก หากมีคนทำเพียงแค่คนเดียว
มีใครทำ CPR เป็นบ้างไหมคะ พี่ทำ CPR เป็นบ้างไหม มีใครทำเป็นบ้างไหมคะ หนูไม่ไหวแล้วค่ะ ใครทำเป็นช่วยหนูหน่อยค่ะ
CPR คือการกู้ชีพเบื้องต้นที่ใช้อุปกรณ์เพียงแค่อย่างเดียว คือมือทั้งสองข้างของคุณ มือทั้งสองข้างของคุณ มือทั้งสองข้างของพวกคุณ ช่วยชีวิตคนข้างๆด้วยมือทั้งสองข้างของคุณเอง สละเวลากันสักนิด Everyone can be a hero วันอนันทมหิดล
จังหวัดจันทบุรี ขอเชิญส่งภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอเข้าประกวด ภายใต้หัวข้อ วิถีจันทร์วิถีไทย เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรี ชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า 100,000 บาทพร้อมโล่ เปิดรับผลงานตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2561 จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2561 ดูรายละเอียดและดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่ เว็บไซต์สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรี pr.prd.go.th/chanthaburi Facebook Fanpage เที่ยวเมืองจันทร์หรือสอบถามเพิ่มเติมที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรี โทร 039 311 181
สมัครเลย รออะไรกันจ๊ะ ส่งกันให้เช็ด
เอาละครับท่านผู้ชมครับกับช่วงที่ 2 ของข่าวเมนิวนะครับเรามาที่ข่าวของกรมการท่องเที่ยวครับได้มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ห้องน้ำสาธารณะเพื่อการท่องเที่ยว WCOK นะครับหวังผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมนิคมท่องเที่ยว รักษาห้องน้ำสาธารณะให้สะอาดและก็ปลอดภัยได้มาตรฐานครับ ท่านผู้ชมครับที่ห้องนุรักษนาโรงแรมเคพีแกนจังหวัดจันทบุรีครับนางสาววันธนาแจ้งประจักษ์ผู้อำนวยการกองพัฒนาบริการท่องเที่ยวกรมการท่องเที่ยวเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาการรณรงค์ห้องน้ำสาธารณะเพื่อการท่องเที่ยวครับตามที่กรมการท่องเที่ยวนะครับได้ดำเนินการรณรงค์ห้องน้ำสาธารณะในแหล่งท่องเที่ยวมาอย่างต่อเนื่องครับซึ่งในปี 2561 นั้นยังคงเดินหน้าเพื่อพัฒนาห้องน้ำสาธารณะในแหล่งท่องเที่ยวโดยมุ่งสร้างความรู้ความเข้าใจในกลุ่มของผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวทั้ง 4 ภาคซึ่งครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการเปิดการสัมมนาครั้งแรกที่จังหวัดจันทบุรีซึ่งมีผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวที่สนใจและเข้าร่วมในกิจกรรมครับประกอบไปด้วยนะฮะตัวแทนจากสถานีบริการน้ำมันสถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารร้านขายของฝากห้างสรรพสินค้าสถานที่ราชการรวมถึงนะครับพื้นที่ของบริเวณจุดบริการประชาชนครับ มีสถานประกอบการด้วยนะฮะเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งผู้ที่เข้าร่วมสัมมนานะครับจะรับทราบถึงความสำคัญของการพัฒนาห้องน้ำสาธารณะในแหล่งท่องเที่ยวนะครับทำอย่างไรนะฮะจึงจะผ่านเกณฑ์มาตรฐานเพื่อให้ได้รับตราสัญลักษณ์ WCOK ครับตลอดจนนะครับยังได้รับความรู้จากวิทยากรที่เชี่ยวชาญด้านการดูแลรักษาความสะอาดของห้องน้ำรวมถึงการสร้างปรากฏการณ์ในการจัดห้องน้ำอย่างไรให้ถูกหลักฮวงจุ้ยอีกด้วยครับซึ่งทางด้านของนางสาววันธนาแจ้งประจักษ์นะครับท่านผู้อำนวยการกองพัฒนาบริการการท่องเที่ยวกรมการท่องเที่ยวนะครับกล่าวทิ้งท้ายว่าเนื่องจากประเทศไทยนะฮะมีนักท่องเที่ยวที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและนักท่องเที่ยวชาวไทยจำนวนมากเลยนะครับซึ่งในปี 2560 นะครับมีจำนวนนักท่องเที่ยวเดินทางประเทศไทยเนี่ย 32.75 ล้านคนนะครับมีรายได้กว่า 1.69 ล้านล้านบาทนะครับจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นครับทำให้ประเทศของเรานั้นมีบริการสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาครับไม่ว่าจะเป็นการขนส่งการบริการการท่องเที่ยวการพัฒนาและปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวเป็นต้นครับส่วนหนึ่งนะครับของการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวและมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งคือเรื่องของห้องน้ำสาธารณะในแหล่งท่องเที่ยวทั้งที่เป็นของภาครัฐหรือสถานประกอบการเอกชนครับไม่ว่าจะเป็นสถานีขนส่งผู้โดยสารปั๊มน้ำมันที่พักร้านอาหารจะต้องมีการบริการจัดการเพื่อให้มีความสะอาดปลอดภัยถูกสุขอนามัยได้มาตรฐานเพื่อพร้อมให้บริการแก่ผู้ใช้บริการและสร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศรวมถึงยังเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์และยกระดับมาตรฐานการท่องเที่ยวของคนไทยด้วยครับ ท่านผู้ชมครับเทศบาลเมืองจันทบุรีนะครับจัดการประชุมนะฮะโครงการส่งเสริมสุขภาพจิตผู้สูงอายุประจำเดือนมิถุนายน 2561 ครับ เวลา 11 นาฬิกานะครับนายวรวิทย์ ภูลสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีพร้อมด้วยเลขานุการนายกที่ปรึกษานายกสมาชิกสภาเทศบาลและเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมร่วมโครงการส่งเสริมสุขภาพจิตผู้สูงอายุสร้างความสัมพันธ์กับผู้สูงอายุณศาลาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชั้นล่างครับเทศบาลเมืองจันทบุรีนะครับเห็นถึงความสำคัญตระหนักถึงการดูแลเอาใจใส่ผู้สูงอายุให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจึงดำเนินโครงการส่งเสริมสุขภาพจิตผู้สูงอายุเพื่อให้ความรู้ด้านสุขภาพให้กับผู้สูงอายุสามารถดูแลสุขภาพและแก้ปัญหา ด้านสุขภาพได้ด้วยตัวเองครับผู้สูงอายุนะครับยังได้มีการพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตมากขึ้นลดอาการซึมเศร้ามีการพบปะพูดคุยสร้างความสัมพันธ์ในกลุ่มสามารถทำในสิ่งที่ตนเองชอบมีทักษะหรือความถนัดเป็นพิเศษโดยในแต่ละเดือนนะครับจะมีผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรีเข้าร่วมโครงการดังกล่าวเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับมีกิจกรรมต่างๆนะครับได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยสารพัดช่างจังหวัดจันทบุรีนำเจ้าหน้าที่มาให้บริการแก่ผู้สูงอายุเช่นบริการนวดแผนไทยบริการตัดผมร้องคาราโอเกะผู้สูงอายุมีความพึงพอใจเพลิดเพลินกับกิจกรรมที่ทางเทศบาลจัดขึ้นครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้นะครับคือข่าว My News ของเราประจำวันนี้นะครับก่อนจากลากันไปเหมือนเดิมครับเรามีข่าวฝากพยากรณ์อากาศกันนะครับ 1-2 วันนี้จังหวัดจันทบุรีรวมถึงภาคตะวันออกนั้นอากาศจะเป็นอย่างไรรับฟังไปพร้อมๆผมดีกว่าครับ ท่านผู้ชมครับพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับประเทศไทยมีฝนตกอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งด้วยครับบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกครับประชาชนบริเวณดังกล่าวนี้นะครับต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักไปด้วยครับซึ่งอากาศเช่นนี้นะครับท่านผู้ชมครับได้มีการคาดการณ์ของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคเหนือภาคกลางและก็ภาคใต้ครับประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกครับอากาศเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยของเรานั้นยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องครับซึ่งภาคตะวันออกบ้านเรานะฮะมีเมฆเป็นส่วนมากนะครับแล้วก็มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับบริเวณจังหวัดชลบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีและก็ตราดครับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้นะครับคือข่าว My News ของเราประจำวันนี้นะครับเวลาหมดกันแล้วครับขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับการติดตามรับชมข่าว My News ของเราเป็นประจำทุกวันแบบนี้จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับวันนี้ครับกระผมอภิวัฒน์ทิวคู่นะครับพร้อมด้วยทีมงานข่าว My News ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับ 20:15 นะฮะวันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ กำหนดการบำเพ็ญกุศลศพ คุณแม่ไว้ง้อแซ่โค้วอายุ 92 ปี วันที่ 25 ถึง 27 มิถุนายน 2561 เวลา 20 นาฬิกา สวดพระอภิธรรมทุกคืน วันพฤหัสบดีที่ 28 มิถุนายน 2561 พิธีกงเต็ก วันศุกร์ที่ 29 มิถุนายน 2561 เวลา 10 นาฬิกาเคารพศพ เวลา 12 นาฬิกาเคลื่อนศพไปบรรจุณสุสานสว่างกตัญญูสุสานแสลง ร้านขายยากวงไทยโอสถ บุตรธิดา และหลานๆร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
เปลี่ยนบรรยากาศเปิดหูเปิดตากับตลาดหน้าเดิน2สไตล์ที่รอการมาเยือน สัมผัสบรรยากาศตลาดโบราณ 270 ปี ของดีบ้านตะปอนใหญ่ และแวะชิมช็อปขนมแปลกชุมชนริมคลองหนองบัว เที่ยวเพลินอิ่มพุงตลอดทั้งวัน
ปะลุย สำหรับชุมชนริมคลองหนองบัวแห่งนี้นะครับก็ขึ้นชื่อขนมแปลกมากมายเลยทีเดียวนะครับ ทั้งรสชาติก็อร่อยครับ ตังกวยครับน้ำอ้อยหนองบัวม้วนสดน้ำตาลอ้อยครับนอกจากที่นี่จะแปลกในเรื่องขนมแล้วนะครับยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่แปลกนั่นก็คือพ่อค้าแม่ค้าที่เนี่ย จะให้ชิมก่อนแล้วค่อยซื้อ ชิมจน เรียกว่าได้อิ่มไปทั้งวันเนี่ยก็ได้นะครับไม่ต้องซื้อก็ได้แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยขอให้เดินทั่วตลาดกันเลยทีเดียวจะได้เห็นความรักความสามัคคีแล้วก็อัธยาศัยของพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ครับ ขนมติดคอครับ เขามาติดคอไม่ใช่ขนมติดคอครับอร่อยครับใช้ได้
เยอะแยะ กินติดคอเสร็จแล้วลองกินไหมคะ
ฮะ
อร่อยนะ
กินกันอะไรนะครับ เป็นลิงนะครับโอเคครับ
เทเลยนะ
ครับผมเทเลยครับ ขนม ลิงครับ
ค่ะตะไลน้ำอ้อยนะคะก็มีที่ตำบลหนองบัวที่เดียวคือผลิตในชุมชนก็เอาของในชุมชนมาทำเป็นขนม
หลังจากที่เราเที่ยวกันที่ชุมชนขนมแปลกริมคลองหนองบัวแล้วนะครับอีกหนึ่งที่ที่อยากแนะนำในช่วงบ่ายไปต่อกันเลยครับเดินทางจากที่นี่ไม่ไกลนะครับใช้เส้นทางจันทบุรีตราดไปถึงอำเภอขลุงที่วัดตะปอนใหญ่นั่นเองนะครับ ครับและตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดโบราณนะครับ270 ปีของดีบ้านตะปอนใหญ่ตลาดที่นี่นะครับจะมีของดีและอะไรเด็ดๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับที่นี่บรรยากาศก็จะคล้ายๆกับย้อนยุคนะครับพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะแต่งกายย้อนยุคกันขนมที่นี่ก็จะอีกสไตล์หนึ่งอร่อยเช่นเดียวกันครับ เห็นไหมพี่กำลังทำอะไรอยู่ โอ้โห
อ้อยวันนี้หวานหวาน
หวานหวานโอ้โห และอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่นะครับเป็นประเพณีประจำปีเลยทีเดียวนั่นก็คือประเพณีการชักกระเยาะเกวียนพระบาทนั่นเองนะครับครับและนี่ก็คือกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เป็นประเพณีของชาวตำบลตะปอนนะครับก็คือกิจกรรมชักกระเยาะเกวียนพระบาทนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปร่วมกิจกรรมนี้กันนะครับเอาละครับพร้อมแล้วครับ